สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแน่ ประชาชน หูตาสว่างกันทั้งแผ่นดินแล้ว อย่าได้ย่ามใจ ในเนติบริกร ระวังจะโดนประชาชนรุมยำ จนไม่มีที่ยืน การใช้กฎหมายย้อนหลังเป็นโทษแก่บุคคลไม่อาจทำได้นั้นเป็นหลักการที่ถูกต้อง ถ้าเป็นเรื่องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน แต่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ที่ห้ามมิให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งรวมกันเกินกว่า แปด ปีนั้น เป็นเรื่องการควบคุมและการจำกัดอำนาจ ซึ่งการตีความจะตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง นั่นคือหากเป็นเรื่องของอำนาจการตีความจะมุ่งควบคุม ขณะที่ถ้าเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพ การตีความจะมุ่งคุ้มครอง และเพื่อที่จะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน จะต้องมีการควบคุมและจำกัดอำนาจรัฐบาล ทั้งนี้เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่นั้น ผู้ร่างรัฐธรรมนูญคือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ ซึ่งได้ระบุไว้ว่าการกำหนดระยะเวลา แปด ปีไว้ ก็เพื่อมิให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวเกินไป อันจะเป็นต้นเหตุเกิดวิกฤตทางการเมืองได้ ความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนั้นการตีความในเรื่องการห้ามมิให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งเกิน แปด ปี ซึ่งเป็นเรื่องการควบคุมนายกรัฐมนตรีไม่ให้อยู่ในอำนาจนานเกินไป จนเกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมือง จึงต้องตีความในทางควบคุมอำนาจ นั่นคือต้องเป็นไปตามบทบัญญัติที่เขียนไว้โดยเคร่งครัด ดังนั้นเมื่อรัฐธรรมนูญบัญญัติให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ไม่เกิน แปด ปี และไม่ได้ยกเว้นให้กับนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งมาก่อน วันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ ก็ต้องเป็นไปตามนั้น นั่นคือต้องนำระยะเวลาดำรงตำแหน่งก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้รวมกันเข้าไปด้วย เป็นความคิดเห็นของคณาจารย์ คณะนิติศาสตร์ ห้าสิบเอ็ด คน จาก สิบห้า มหาวิทยาลัย ถ้าบรรดาเหล่าเนติบริกรที่รายล้อมอยู่รอบตัวประยุทธ์ จันทร์โอชา จะยังคงตะแบง คิดจะแถไถไปเรื่อย โดยไม่สนใจ ฟังเหตุผลของคนที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย นั่นคือการทำลายประเทศโดยตรง เพราะอาจารย์มหาวิทยาลัยที่สอนด้านนิติศาสตร์หลายต่อหลายคนได้สะท้อนให้ฟังมาโดยตลอดว่า นับแต่มีพวกศรีธนญชัยทางกฎหมายทำตัวเป็นเนติบริกร พวกเราไม่รู้ว่าจะสอนบรรดานิสิตนักศึกษาได้อย่างไร เพราะเด็กที่เป็นอนาคตของประเทศนี้จะตั้งคำถามกลับเสมอว่า และทำไมจึงเกิดการวินิจฉัยไม่ตรงกับข้อกฎหมายที่อาจารย์สอน นี่คือปัญหาที่จะฝังรากลึก เพราะสุดท้ายแล้ว บรรดานิสิตนักศึกษาเหล่านั้น พวกเขาไม่ได้ชังชาติ แต่เขาชัง พวกศรีธนญชัย พวกเสพติดอำนาจการเมือง พวกยึดติดกับผลประโยชน์การเมือง และคนรุ่นใหม่เหล่านี้ไม่มีวันให้อภัย กับพฤติกรรมการเมือง เยี่ยงนี้ ทั้งตัวบุคคลและพรรคการเมือง ถึงเวลาต่อให้การวินิจฉัยเป็นประโยชน์ดั่งตัณหาการเมือง แต่พลังคนรุ่นใหม่จะลบคนและพรรคการเมืองพวกนี้ออกไปจากถนนการเมืองให้ได้ งานนี้โดนเข้าแล้ว เปิดเกมวางยา ประยุทธ์ ซุ่มปฏิบัติภารกิจเลื่อยขาเก้าอี้ การเมืองร้อนปมแปดปีบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถูกผูกโยงกับกระแสข่าว ยุบสภา เพื่ออยู่ต่อในตำแหน่งนายกรักษาการ ซึ่งจะไม่นับรวมกับ แปด ปี จะทำให้อยู่ในตำแหน่งต่อได้อีกระยะหนึ่ง โดยขั้วฝ่ายค้านนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วย หก พรรคร่วมฝ่ายค้าน ยื่นหนังสือต่อ ชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ โดยมีสสร่วมกันเข้าชื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายชื่อ ขณะเดียวกันคำร้องดังกล่าวขั้วฝ่ายค้านยังได้ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย เพื่อไม่ให้นายกใช้อำนาจที่เป็นคุณเป็นโทษได้ โดยนายชวนคาดว่าอาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อตรวจสอบคำร้องและความถูกต้องของผู้ร่วมลงชื่อ จากนั้นจะสามารถส่งศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งต้องติดตามว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องวินิจฉัย จะมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ฟากฝั่งพลเอกประยุทธ์ได้งัดทุกกลยุทธ์มาตั้งรับ เพราะกระแสข่าวชิงจังหวะยุบสภาเริ่มหนาหูขึ้น จากเดิมที่มั่นใจว่าจะสามารถประคับประคองสถานการณ์ เข็นรัฐบาลลากยาว จนเสร็จสิ้นการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ เอเปก ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แต่สถานการณ์เริ่มรุมเร้ากดดันทุกทิศทาง แถมจู่ๆมีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าด้วยการใช้ทรัพยากรหรือบุคลากรของรัฐเพื่อกระทำการใด ซึ่งจะมีผลต่อการเลือกตั้ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกำหนดเงื่อนไขการทำหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีหรือครม.รักษาการระหว่างที่อายุสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง หรือมีการยุบสภาเพื่อให้เกิดความเสมอภาค และโอกาสทัดเทียมในการเลือกตั้ง โดยมีสาระสำคัญเจ็ดข้อ ไม่ให้ครม.ระหว่างรักษาการใช้ทรัพยากรของรัฐ หรือบุคลากรของรัฐที่มีผลต่อการเลือกตั้ง ทว่าระเบียบฉบับดังกล่าวประธานกกต.ลงนามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนส่งมายังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลค.ทันที แต่กลับมาประกาศลงกิจจานุเบกษา เมื่อ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะถูกมองว่ามีมือมืดจ้องเล่นเกม ปั่นกระแสยุบสภา ด้านสลค.ชี้แจงว่าทางกกต.ประสานมาให้ทางสลค.นำระเบียบดังกล่าวของกกต.ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับเหตุผลที่กกต.ขอให้ดำเนินการเช่นนั้น ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามีจุดประสงค์อย่างไร แม้กกต.สลค.จะโยนไปมาให้แก่กัน แต่การใช้เวลาเกือบสองปี และมาเผยแพร่ในช่วงสถานการณ์ทางการเมือง อยู่ในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็ม จึงมีคำถามว่ามีมือมืด ซุ่มปฏิบัติภารกิจเลื่อยขาพลเอกประยุทธ์หรือไม่ เพราะหากระดับบิ๊กเนมไปกดปุ่มเพื่อเปิดเกมวางยาพลเอกประยุทธ์ และหวังผลต่อยอดปั่นกระแสนับถอยหลังเลือกตั้ง คงไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น แถมยังตอกย้ำรอยร้าวสามปอ ซึ่งมีตัวละครทางการเมือง คอยสอดแทรก บงการเกมสกัดพลเอกประยุทธ์ไปต่อ เพื่อเชิดบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก้าวขึ้นนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแทน อย่างไรก็ตาม นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรับบัญชาจากพลเอกประยุทธ์ออกมาคอนเฟิร์ม ไม่มีแนวคิดจะยุบสภา พร้อมทำงานเต็มที่ตามกรอบเวลาที่เหลืออยู่ หวังสยบกระแสข่าวลือ โฟกัสหลักของพลเอกประยุทธ์อยู่ที่การจัดประชุมเอเปก หากยอมถอยด้วยการยุบสภาประเทศไทย จะเดินเข้าสู่โหมดเลือกตั้ง ซึ่งจะกระทบต่อการจัดประชุมเอเปกอย่างแน่นอน ที่สำคัญการจัดประชุมเอเปกในฐานะนายกรักษาการรัฐบาลรักษาการ จะกระทบต่อความเชื่อมั่นของประเทศเช่นกัน ซึ่งอาจส่งผลให้ผู้นำประเทศตัดสินใจไม่มาเข้าร่วมประชุม หรือส่งตัวแทนมาร่วมประชุมโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจ จึงทำให้พลเอกประยุทธ์พร้อมจะลุยไฟ รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อความสง่างามในการประชุมเอเปก หากผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเป็นผลลบต่อตัวพลเอกประยุทธ์ ว่ากันว่ามีการเตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้ว ชั่วโมงนี้จึงฟันธงได้เลยว่าพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจเดินเข้าเรดโซน พร้อมให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอนาคตการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจและบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม